จบครึ่งแรกไปแล้วนะครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับหงแดงลิเวอร์พูลของเรานะครับ ก็ รูปเกมจะคล้ายๆวันที่เล่นกับเบอร์ลี่เลยนะครับ คือช่วง สิบ นาทีแรกเนี่ยลิเวอร์พูลตั้งเกมไม่ได้เลยนะครับ และจะโดนเจาะบ่อยมากนะครับ ด้านขวาทางคอนเนอร์แบดลีย์เพราะว่าแบดลีย์เนี่ย เติมสูงนะครับ แล้วก็ เข้าบอลสุด นะครับ พยายามเข้าสกัดเนี่ยสุดตัวบางครั้งเนี่ยมัน มันโฉงฉางเกินไปนะครับ มันทำให้ทางขวา หลุดพอหลุดแบดลีย์ ทางขวาว่างเลยนะครับทีนี้จะเป็นโกนาเต้ไปซับเนี่ยก็จะไม่ทันเพราะว่าจะมีสองหน้าของสองคนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับอีวานโทนี่กับนิวมอเปนะจะอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้น โกนาเต้ไม่กล้าออกไปซ้อนครับเพราะฉะนั้นทางขวาเนี่ยจะหลุดนะครับหลุดมาก็เลยสร้างโอกาสให้เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยบุกมาบ่อยนะครับแล้วก็มีโอกาสทำประตูเนี่ย มากกว่าลิเวอร์พูลอีกครับในช่วงแรกนะครับ ก็แต่ก็ยังดีนะฮะเคเลเฮอร์เซฟหรือไม่ก็ยิงออกไปยิงไม่เข้านะครับยังไม่คม ก็ กว่าจะตั้งเกมได้ก็ประมาณสักสิบนาทีนะครับลิเวอร์พูลถึงกลับมาตั้งเกมของตัวเองได้นะครับแล้วก็ค่อยๆ control เกมนะครับแต่ก็ยังเจาะเข้าไปยากนะครับเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดเวลารับเนี่ย ตั้งรับดีสองแถวเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขา ไม่ค่อยเวลานะครับลิเวอร์พูลในการเล่นบอลเลยนะครับก็อันนี้นะครับแล้วก็ มาได้ลุ้นอีกทีนะครับตอนแบดลี่นะฮะลุยเข้าไปนะครับในกรอบเขตโทษนะครับแล้วก็ดีดด้วยขวาเนี่ยก็ ติดประตูเซฟนะโชต้าไปซ้ำอีกทีลูกนี้ก็ยังติดนะครับติดสองครั้งเลยนะครับแล้วก็พอตั้งเกมได้เนี่ยก็ลุ้นจากพวกลูกเตะมุมอะไรต่างๆนะครับแต่ว่ากองหลังเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยค่อนข้างตัวใหญ่ตัวสูงเนาะจะไปทำในจังหวะแรกเลยเล่นมงเนี่ยคงคงยากนะครับบางครั้งก็ต้องเล่นลูกสั้นหรืออะไรประมาณนี้นะครับก็ ก็ยังครับยังยิงประตูไม่ได้นะครับอีวานโทนี่นะครับมีโอกาสหลายครั้งเลยนะครับ เข้าไปในเขตโทษนี่อันตรายจริงๆนะครับอีวานโทนี่นะฮะ เอ่อแล้วก็มีจังหวะหนึ่งนะครับได้ยิงลูกโทษนอกกรอบเขตโทษเนาะเราทำฟาวล์นะครับอีวานโทนี่ปั่นนะครับแต่ก็เบานะครับแล้วก็ตรงตัวด้วยเคเลเฮอร์เซฟได้นะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมีดีตรงที่การโต้กลับ นะครับการโต้กลับของเขานี่ค่อนข้างอันตรายทีเดียวนะครับอย่างที่ผมบอกว่าโดยเฉพาะทางขวานี่จะหลุดตลอดเพราะเวลาเราทำเกมบุกเนี่ยกองกลางทั้งแม็กอลิสเตอร์นะเอนโดค่อนข้างขึ้นสูงนะครับพอแบดลี่หลุดตำแหน่งปุ๊บเขาสวนมาทางนั้นทันทีเลยก็ต้องวิ่งไล่กันน้ำบานเลยนะครับแม็กอลิสเตอร์กับ เอนโดนะครับมาช่วยกันตัดเกมก็หลายครั้งเหมือนกันนะครับและสุดท้ายนะฮะ เออมีลูกสวยลูกหนึ่งก็คือโจต้านะครับโจต้า หลบสามหลบสี่จากกลางสนามนะครับเข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ยแต่ไปโดนจังหวะสุดท้ายโดนสไลด์สกัดนะครับ บอลเกือบจะเข้าทางดีอาร์แต่ก็เลยไปนะครับก็โดนสกัดออกมาครับ ก็ สุดท้ายเรามาได้ประตูนำนะครับจากดาวินนุนเยสนะครับลูกนี้นะครับ เบรนท์ฟอร์ดเนาะได้ได้ set piece กลางสนามเนี่ยสาดเข้ามานะครับบอลคลุกคลิกหน้าประตูฟานไดนะครับสกัดได้นะครับเตะยาวออกมาโชต้าวิ่งตามบอลมาครับเลยกลางสนามเนี่ยโชต้าเนี่ยเป็นคนที่เล่นลูกโหม่งดีนะครับจังหวะที่แกจะโหม่งเนี่ย แกจะมองบอล ตาไม่กระพริบเลยนะครับแล้วก็เซตตัวหาจุดที่ดีที่สุดในการโหม่งเนี่ยกองหลังวิ่งมาไม่ทันนะครับโจต้าโหม่งลูกนี้ครับเช็ดปุ๊บเข้าไปกลางสนามดาวินนุนเยสตามมาครับเก็บบอลได้นะครับไปหลุดเดี่ยวดวลกับผู้รักษาประตูนะครับ ลูกนี้ผมลุกขึ้นยืนเลยนะครับลุกขึ้นยืนแล้วก็ลุ้นเพราะว่ามันมีจังหวะอยู่หลายวิเหมือนกันที่เห็นดาวินหลุดไปแล้วก็ ในใจในช่วงนั้นนะครับแค่วิสองวิตรงนั้นน่ะดาวินยิงให้ดีนะก็คิดอยู่ยิงซ้ายยิงขวานะเอายังไงดีเนาะดาวินเอ้ย ลูกนี้ครับแกเหนือชั้นนะครับชิปข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าไปนะครับอันนี้คาดไม่ถึงเหมือนกันว่าแกจะยิงอย่างนี้ต้องใจนิ่งเหมือนกันนะถ้าลูกนี้ไม่เข้านี่ โอ้ย โดนด่าทั้งประเทศแน่เลยนะดาวินเอ้ยนะครับก็เบ็ดเสร็จเราก็นำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ จบไปด้วยสกอร์นี้นะครับสิ่งที่ไม่ดีอย่างเดียวก็คือนะครับเราเสียผู้เล่นไปสองคนจากการบาดเจ็บนะครับเคอร์ติสโจนนะครับโดนเลาะตรงข้อแถวข้อเท้าซ้ายนะครับ เอ่อแล้วก็โชต้าลูกนี้ แย่งโหม่งกับกองหลังและกองหลังนะครับหล่นลงมาทับบริเวณเข่านะครับด้านนอกไม่ได้ทันเก่งตัวรับเลยลูกนี้ก็ เสี่ยวเหมือนกันตอนแรกก็คิดว่าจะลุกมาได้สรุปลุกไม่ได้นะครับต้องเอาเปมาหามออกไปก็คงต้องตามข่าวต่อไปว่าโจต้าจะเจ็บแค่ไหนนะครับโอ้โห กุมหัวเลยครับคอปโดยเฉพาะมีอีกจังหวะหนึ่งนะครับที่คอนเนอร์แบดลี่โดนเลกิลอนนะเสียบเข้าไปนะครับลูกนี้ก็เห็นแวบๆเร็วๆเนี่ยโอ้โหนึกว่าโดนเต็มขาซะแล้วนะครับแบดลี่ล้มคว่ำลงไปคอปนี่ภาพจับมาข้างสนามนะคอปนี่กุมหัวเลยครับดึงหมวกมาปิดหน้าเลยด้วยความเสียวนะครับถ้าเจ็บไปอีกตัวเนี่ย ลำบากแน่ๆนะครับลิเวอร์พูลในการที่จะไปชิงแชมป์คาราบาวครับแล้วก็ลุ้นในแมตช์ต่อๆไปตอนนี้ยิ่งแย่งแชมป์อยู่ด้วยนะครับก็ จบไปนะครับก็ต้องเปลี่ยนตัวสองคนนะครับกราเฟนแบกลงมาแทนเคอร์ติสโจนแล้วก็ โมฮัมเหม็ดซาร่าลงมาแทน โชต้านะครับดิโอโกโชต้าซาร่าก็เกือบจะได้ยิงมาละนะครับแต่ว่าบอลมันขลุกขลิกไม่ค่อยเข้าทางนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นต่อครึ่งหลังนะครับ ไม่ได้ชนะง่ายๆเลยนะครับลิเวอร์พูลส่งใจไปเชียร์กันเยอะๆครับ